ติดเทครึ่งถุง มันเลิกได้จริงเหรอคะ
เลิกได้สิคะคุณตั๊ก คนที่เป็นอย่างคุณตั๊กนี่เยอะแยะเขายังหายเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ อย่างเคสคุณคำแก้วนี่นะคะ แกชอบเทเอามาก
บ่แถมล่ะบ่หันหอมเลย
ๆ จนหยุดสุดท้ายแกก็เอา อย่างคุณนงยาวนี่นะคะ
หอม ไม่หอม หอม
แกจับจดค่ะ
ไม่หอม
ถ้าแกรู้สึกว่าไม่หอม แกเทใหม่เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
มีอีกรายหนึ่งคุณโสภาค่ะ หลังค่อมทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อีแม่เป็นหยังก็ซื้อหลายแท้
ใส่ไหลก็ซื้อไหลนั่นตัว
พอเขาเปลี่ยนมาใช้แบบเข้มข้นครึ่งฝา ก็ดีขึ้นทุกคนเลยค่ะ คุณตั๊กต้องทำได้
ค่ะ
พูดตามนะคะ ครึ่งฝาพอ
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 ครึ่งฝาพอ ครึ่งฝาพอ
ดาวนี่เพียงครึ่งฝาผ้าหอมมาก